อ๋อค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์ว่าเต่าสิขวมหนทาง ย่านรถเหยียบ
แม่น
มันแม่นเต่าอีหลีบ่ล่ะ
กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง
เดี๋ยวเปิดไฟขอทางก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าแม่นบ่
เพราะว่ากำลังจะข้ามจะเด้
เดี๋ยวเด้อ รถอย่าฟ้าวมาเด้อ
เพื่อนกลับมา
แม่นอีหลีค่ะ อุ้ย เต่าน้อย แม่นอีหลี <laughs> ป๊าด ยูเทิร์นกลับมาต้องไกลค่ะท่านผู้ชม
รถเหยียบแล้ว
ฮะ
เหยียบนิดนึง กระดองแล้ว
อุ้ย มาเบิ่งใกล้ๆ กันน่ะ ป้าขึ้นรถ
รักษาเราได้บ่ล่ะ
ได้ ได้ เพิ่นสิ
แต่ว่าน้ำเชี่ยสิมีเลือดเนี่ย
โอ้ย เอา ป้าขึ้นรถ
เพิ่นสิเป็นหยังบ่เนี่ยซ้ำนั่น
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นยังอยู่อยู่
โอ้ย กระดองหักเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเป็นหยังบ่ล่ะ
ตอนไปก็มาเชียร์เห็นเพิ่นขวมมา ไปขึ้นมาเร็วๆ รถเฮาอยู่เลนนี่
บอยแพรรี่นี่ไหม แพรรี่
บัดนี้ขากลับมา น้ำเชียร์ว่าต้องแม่นอยู่หม่องนี้แน่ๆ แม่นอีหลีเนาะๆ
ดำ
ค่ะ
โอ้ย รถห้อยรถเหยียบใหม่ๆ
ปะ โอ้ย กระดองเพิ่น
สิเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังดอก ปะ ปะเมียเฮียนเฮาเด้อ บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ปะ รถแฮงหลาย โอ้ย ข่อยอุตส่าห์ตีรถกลับขึ้นมาต้องไกล
งัดขึ้น
ท่านผู้ชมกลับขึ้นมา ก็มาเชียร์ว่าเต่าบัด
ใช่ครับ ค่าเต่าหน่อย
กลับคืนบัดนี้
หอยรถเหยียบ
กลับคืนบัดนี้ อัน กับฟังทางขวานี่เนาะ ค่ะ กะไล่มาเด้ค่ะท่านผู้ชมว่าแม่นเต่าอีหลีบ่ คันแม่นก็สิแม่นโตนี้ล่ะ อยู่ข้างหนทาง ก้อนดำๆ นี่ล่ะ มาแม่นอีหลีนะคะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย โอ้ย ปาเมียเฮียนนำกัน เบิ่ง เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะท่านผู้ชม พุ่นค่ะท่านผู้ชม สิเก็บอยู่ดินี่ สิปวดอยู่ อันนี้เบิ่งเนี่ย เจ้าก็อยากข้ามทางมาเนาะ หนรถ รถก็แล่นสวนซานสวนซานค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปถ่ายเก่งแกงให้เอฟซีเบิ่งเนาะ
ครับ
ที่ได้เท่าที่แผลเก่าเพิ่นค่ะ โอ้ย
ข้ามทาง
เป็นโชคเจ้าแล้ว กลับขึ้นมาต้องว่าบัก 2 กิโล ยูเทิร์นกลับมา นั่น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 ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ย มือยังเด่นนั่นดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ ก็มาเชียร์ว่าแผลเพิ่นกำลังแดงๆนี่ค่ะท่านผู้ชม บ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิจับ งัดจั่งใดก็ต้องจับงัดให้ค่อยๆเด้อเฒ่า เพิ่นเจ็บ
โอ้ย จะได้บ่เนาะ
ให้ต่อกันก็สิดังกึกอยู่แล้วเฒ่า
โอ้ บ่ได้เลยน้ำเชี่ย
แข็งบ่
แข็งเลย
ต้องงัดดิเฒ่า แต่คนก็ยังเป็น เอ้ย
โอ้ งัดแล้ว
ตรงเบิ่ง แต่กระดูกคนก็ยังอัน หมอเพิ่นก็ยังอันนั้น
นี่ค่อยเอายาใส่ให้เพิ่น
ค่อยเอาไปเอายาเหลืองใส่เนาะ
เออ เออ โอ้ หวานบ่ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว ขัดกันอยู่ตอนแรก
โอ้ย ผู้หอมจูบจักหน่อยดังออก
ดังแล้วมีอยู่นี่ บุญรอดปลอดภัย
บุญรอด บุญรอดปลอดภัยเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้แม่ โอ้ย
ดองมันแตก
เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปขัด ให้เพิ่นสะอาด บุญรอดเอ้ย มาเป็นน้องแพรรี่กับน้องดุกดิกเด้อ นี่
เอาหอดเฮียนแล้ว เลือดออกอีหลีเนาะ จุดใดเนี่ยน้ำเชี่ย
มีแต่อยู่หลังหม่องที่เจ้าเสียมต่อกระดูก
ปอด ไงอยู่นี่นี่
นี่มึงเนี่ย
โอ้ เลยตัวเพิ่นเนาะ
เจ้าเสียมต่อกระดูกแล้ว
เอายาใส่
พ่อใหญ่ว่าอั่นถืกหัวบ่ บ่นะเนาะ
บ่ บ่ถืกดอก ค่ากระดองเพิ่นเนาะ
สิหาหม่องอยู่ให้
โอ้ กระดองแตก บ่แม่นแตกน้อยเด้
มึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เอ้า บุญรอดเจ้า
เป็นหยังเนี่ย ยัง
เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเขียนให้ล่ะแม่ <laughs> เอายาเหลืองมาใส่ดูเถอะ ขออนุญาตใส่
ตรงกลางกับแม่นบ่น่ะ
บ่
โอ้ บ่ เอาลองต่อไป
ขออนุญาตใส่ยาให้เด้อ เจ็บปวดก็ให้ส่วงเซาเด้อ ค่ะท่านผู้ชม ยาเหลือง มีหยังล่ะเฒ่าเอามา
ให้ก้อยมันเท่าอยู่จักคืนก่อน จะหาผักบุ้งมาให้เฮ็ดหม่องอยู่ดีๆ เอาน้ำใส่อีกก็ได้
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอา สิไปถามแม่ใหญ่บัดเป็นมื้ออื่นแล้ว
ครับ
ป่ะ
ได้เมื่อวาน
ได้เมื่อวาน เต่าขวมทางค่ะท่านผู้ชม เต่าขวมทางเพิ่นคือว่ามันดีแท้
เต่าขวมทาง
เฮ็ดจั่งใดค่ะ เพิ่นคือว่าเลข เอาไปเอาเฮ็ดเลข ว่าเลขเข้า สิไปถามแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ค่ะ แต่ว่าพ่อน้องพี่ว่า เดี๋ยวให้ว่างเกินสิเฮ็ดเอาอยู่เลข เต่าขวมทาง
ซึ่งมือว่านนี่เนาะ กระดองเพิ่นก็ถืกเหยียบนำ มารักษา
ถามคนสวนกันค่ะท่านผู้ชม
เอามารักษานำ
ว่าจั่งใดก็แม่เต่าขวมทาง
เพิ่นก็ว่าเต่าขวมทางเนาะ เพิ่นว่า ถ้าเฮาเห็นมันขวมทางอยู่นั่น ให้มันบิดทางก่อน เฮาสิไปเอาอยู่ริมทาง ไปเด็ดดอกไม้มาบอกเพิ่น มาขอเพิ่น บัดนี้เฮาสิมาเอาเลขต่างหาก มาเว้าเอาเลข หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญจั่งซี้นะ เพิ่นว่ามันคิว
อันแต่ว่าเรื่องว่าไปเอาดอกไม้นั่น มันก็บ่ได้เนาะ มันทางใหญ่
เออ อันนี้
เพิ่นขวมมาในทางในป่าเหรอ
แล่นเนาะ
ขวมมาแล้ว
อือ ขวมมาแล้ว
เออ
ขวมมาแล้วได้ดีเลย
ขวมมาแล้ว
ขวมมาแล้วมันก็ดี เพราะว่าเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เพิ่นก็ว่าถ้ามันนั่นขวมทาง อัน
ปล่อยมันไปก่อน
ปล่อยให้มันไป อันที่รีบบิดทางก่อน
ไป
เฮาจั่งไปหยุดเพิ่นไว้
นั่นเห็นบ่ เก่งแล้วเนาะ ว่านี่
ไปหยุดเพิ่นไว้ บัดนี้เอาดอกไม้ไปขอเพิ่น ไป อัน สิพาไป อัน ให้ไปเอาโชคเอาลาภจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เป็นห้อยหยังไง
มันคิว คือจั่งอันหลานชายเพิ่นก็ว่าอยู่ ถ้าเจ้าเห็นเต่าขวมทาง เจ้าอย่าฟ้าวไปเอาเด้อ ให้มันบิดทางก่อน เจ้าจั่งเอาดอกไม้ไปขอเพิ่น แล้วเจ้าเอามาให้ข้อยเด้อ ข้อยสิพาไปเอาเลขคิวเป็นตาหน่าย เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้างหลัง
นี่มันอีหยังพี่น้องนี่ งอๆ คือเลขเก้าแท้
สิแม่นอยู่เลขเก้า
เห็นแล้วบ่
เลขเก้า แม่นบ่พ่อ
เต่า ต่อเต่า
โอ้ย กล้องก็เลย
เอาน้ำเสียขอเพิ่นโลด
แป้งอย่างดีพุ่น เอา
แป้ง
บอกเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิพาจุดธูปเฮ็ดอยู่
เจ้าเต่าเอ้ย
พอแล้วล่ะเฒ่า ทาแป้ง มื้อคืนก็เช็ดให้เด้
ใส่ยาคักแล้ว
ใส่ยาให้พร้อม
พญาเต่างอย
รักษาให้
พญาเต่างอยให้เลข
ให้โชคให้ลาภเด้อ
นี่แตก
อีแม่เต่าเอ้ย
แตกมานี่เมื่อวานนี่ค่ะท่านผู้ชมพี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพี่น้อง
แม่นอยู่
ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล เบิ่งไปนำกัน
เมื่อคืนเอาผ้าเช็ดกระดองให้งามๆ แล้วก็เลยเอานอนไว้ใส่ในนี่ไว้
รถเหยียบหลังเพิ่น
เบิ่งอะ เอิก
ต้นสาดเพิ่น
โค้งยูเทิร์นกลับขึ้นไปตรงว่าบัก 2 กิโล
ป้านั่นดิ อ้าปากแล้ว
อุ้ย อ้าปาก
เอามือใส่เป็นไง
เอาใส่ลองเบิ่งในเป็นหยัง
<laughs>
ป้าบ่ฮ้อง
ตบปีดบ่ เลข 0 มันเครื่อง
ศูนย์อีกแล้ว
เอา ให้พี่น้องเบื้องหลังดีกว่าน้ำเสีย
เดี๋ยวค่อยเบิ่งศูนย์กัน
มีแต่เตะ
อ๋อ บอกแน่เด้อ
เอา ขอแน่เด้อ
เข้าฝันน่ะ บุญรอดเด้ ชื่อบุญรอดเด้
บุญรอดเด้ พ่อใหญ่ระวังเด้อ
ให้โชคให้ลาภแน่เด้อ บุญรอดเอ้ย
เปิดทางมาดู
บุญรอด
เปิด
เปิดทาง
เก่งแล้วเด้อน่ะ เก่งแล้วเด้อน่ะ
เอา เบิ่งทางเพียดูบาดนี้
โตมีเขียว
น้ำมั่วตัว มันรถใหญ่มันดองแตก
หกกลับทางบ่พ่อ
เออ หกอีหลีพ่อ
นี่ตัวนี้
หก หกอีหลีเฒ่า นี่ นี่ นี่
ตัวนี้เป็นหก ตัวนี้คือ 7 11
หกหรือเก้านี่ล่ะ
หกกับเก้าได้เลย
แม่นอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมนี่ หกเก้าบ่
ทางพี้เป็นไง ทางก้นมัน
หก
หกกลับทาง
หกกลับทาง เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ดูก่อนนะ
เต่าน้อย
เออ นี่ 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 เห็นบ่
มึงปากมาในว่าตะเดมือไป
มื้อวานเพิ่นหดเขาเพิ่นสิเก็บคักเนาะ
ถือปิดเลย
ตัวมื้อนี้
หกกลับทางนี่
ว่าแต่เห็นนั่น ว่าแต่เดมือไป
หกกับเก้ากลับทาง นั่น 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 บุญรอดเอ้ย บุญรอด บอกเลขแน่เด้อ บุญรอด
เบิ่งท้องดีกว่าน้ำเสีย
หก ได้หกตัวเดียว 60 บ่ฮะ 60 90 บ่
เต่านี่ก็เป็นอัน ไอ้น้ำซี
ที่เต่าน้ำซีบ่
เออ เต่าก็น้ำซีตัว
น้ำซี
เต่าเนาะ
64 94 บ่
64 94
ผู้ใดพาว่าเต่าซี
<laughs> ยิ่งเนาะ
ไล่เอาขามันเนาะ
เอาของกาเต่าตัวผู้เนาะ
ขา
ขาสี่
ขาก็เป็นที่
แต่ว่าหกนี่ยังอันนั้นเด้อพ่อน้องเนี่ย จักหกจักเก้า
เออ นี่ ว่าป๊าดคืองามแท้
เนาะแม่
กลับทางไหม
เอาเลข 17 ลึกไปบัดนี้ 71
หกคักๆเลยนั่นเด้อ 64 เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ก็น้อย
มันบ่ออกมาอยู่นี่ บ่ออกตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งล่ะ อยู่ในนี้ อยู่ในวงเฮียน
หกคักๆ อยู่หม่องกล้องเลย
ออกตัวหนึ่งกันได้ <coughs> เพราะว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิมาจุดธูปอยู่ เดี๋ยวหั่งคาเอฟซีเพิ่นมีความรู้เนาะ เต่าขวมทางถนนใหญ่มาแต่อุดรหมู่บ้านนี่ค่ะท่านผู้ชม
คอมเมนต์บอก
คอมเมนต์บอกน้ำเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
เต่าขวมทาง เพิ่นขวมมาได้แล้ว
แม่น เพิ่นอยู่เกาะแล้ว
บัดนี้มาอยู่เกาะกลาง บัดนี้สิขวมเลนไปอีกพุ้นเด้ค่ะ เพราะว่า
อยู่กลาง อยู่กลาง อยู่
แม่น
มีสองเลนนั่น
กลาง
แม่น
ทางใน
อยู่เคิ่งเลย
แม่น อยู่เคิ่งแล้ว
เพิ่นมาแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์เหยียบเพิ่นล่ะ
บัดนี้ยังอีกเลนใหญ่อีก แต่ว่ามันสี่เลนมันบ่พอหนทาง
สี่
โอ้ เก่งอยู่นี่ ขวมได้หนึ่งแล้ว ยัง
ขวมได้หนึ่ง โอ้ เก่ง เก่งอีหลี เพิ่นว่า
มันขึ้นเกาะกลางแล้วบุญ
เนาะ บัดนี้นี่ล่ะเพิ่นสิลงภูมิเกาะกลางนั่นแม่พ่อ อู้ นี่แม่ หกหรือเก้านี่แม่
หกบักคักๆ หก หกบ่แม่นเก้าดอก
นอนลงข้างนี้
เออ หก
นี่กินผักอยู่ที่เฒ่านี่เห็นบ่
เอาครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้องเนาะ ครับ พากันเบิ่ง เทิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำเชียร์เข้ามาเชียร์ครับผม
แต่ว่าถ้าเอฟซีท่านใดที่เพิ่นมีความรู้ว่าเต่าขวมทาง อันนี้ฟังจากอันบ้านนำเชียร์เพิ่นเว้ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ตะเลียโตนเพิ่นมื้อคืนเลียดอยู่กระดองที่นำเชียร์ถ่ายให้เบิ่งล่ะค่ะ
แม่น
แต่ก็คาใจเนาะ คันบ่ไปเอาเนาะ
ครับ
โอ้ เพิ่นก็มีชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชม แม่ใหญ่ว่าเต่าให้เป็นสี่ แม่นอยู่บ่คะ เอาลองเบิ่ง แต่ว่าหกกับเก้านั่นมันเมิ่งเกิ่งเลยเด้ค่ะ
แม่น
ศูนย์เพิ่นอยู่ท้อง
ครับ
ที่สิจุดธูปเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดหื้อค่ะ 64 94 69 664 ส่ำนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ มักนำบ่ค่ะ หรือว่าจั่งใด
เห็นเป็นตัวใดครับผม
ค่ะ บ่มีที่ไหนที่ว่าเลขที่ว่าบ่มีบ่ออกเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มีอยู่ทุกที่ที่นำเชียร์นำเสนอค่ะ เลข เพิ่นก็ไปเอาอยู่ต้นไม้ก็ยังมีเนาะ
แม่น
ค่ะ อยู่เต่า อันนำเชียร์เชื่อว่าเอฟซีของนำเชียร์นี่เพิ่นต้องรู้ค่ะ อยู่เต่า เต่าขวมทาง ปู่เพิ่นก็ต้องรู้เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่แหละค่ะ เอามาฝากกันค่ะท่านผู้ชม เทียเป็นบุญเป็นโชคเป็นลาภของนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ให้พี่น้องเอฟซีค่ะ
ครับ
ค่ะ อย่าดราม่าเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าดราม่าค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ ซอยเหลือเพิ่น เพิ่นชื่อว่าบุญรอดเด้อค่ะ
ตั้งชื่อให้
ค่ะ
แม่นปะ เออ เออ
เออ เดี๋ยวเอาหัวออก มื้อวานนี่ อัน มาเฒ่าข่อยสิดึงอันนี้ขึ้นให้ ให้ติดแม่แม่ ดึงเกาะมัน
มันบ่ติดจอดกันแม่แม่
มันอัน
ครับ มันแตกลง
มันเหยียบมันก็แตกออก
มันเลยหลุบลงไป
จนว่าเลียดออกเนาะ
มีความรู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแล้วแต่
ใช้วิจารณญาณเอาครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับพี่น้อง
เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ